ผมชื่อไป ส่วนเธอคนเนี้ยชื่อจี เราเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็ก เราสองคนอ่ะเรียนที่เดียวกัน เดินกลับบ้านด้วยกันทุกวัน แต่ผมก็ไม่เคยช่วยเธอถือกระเป๋าหรอกนะ ก็ดูตัวผมดิ ตัวแค่นี้เอง ตอนอยู่มัธยม ผมก็ไม่เห็นมันจะมีอะไรเปลี่ยนไป เรายังเล่นกันเหมือนตอนเด็กๆ เราไปไหนมาไหนด้วยกันเหมือนเดิม แต่ก่อนอ่ะ เธอชอบซ้อนจักรยานผมยังไงอ่ะ ตอนเนี้ยก็ชอบซ้อนอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ดูเหมือนว่า เธออ่ะจะหนักขึ้นนะ ผมอ่ะชอบหาเรื่องแกล้งเธอตลอดแหละ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ผมว่ามันสนุกดีอ่ะ หน้าของเธอตอนโดนแกล้งนะ ตลกโคตรเลย คิดเหมือนผมป่ะ แล้วยิ่งเวลาเธองอนนะ สุดๆไปเลยอ่ะ เธออ่ะคงคิดว่าตัวเองเป็นนางเอกซีรีส์เกาหลีแล้วมั้ง ผมไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมผมถึงต้องคอยแอบมอง แล้วก็อมยิ้มกับเรื่องของเธอตลอด บางครั้งที่เราอยู่กับเพื่อนในกลุ่มเยอะๆอ่ะ แต่ผมก็รู้สึกเหมือนกับว่า เราอยู่ด้วยกันแค่สองคน เธอเป็นคนสนุกสนานเฮฮา ร่าเริงจนเกินเหตุ ชอบทำอะไรรั่วๆ คนอื่นอ่ะ อาจจะคิดว่าเธอเป็นบ้านะ แต่ผมว่าเธอก็น่ารักดี เป็นแบบนี้แหละ มันโดนใจ หลายๆครั้ง ผมคิดว่าความรู้สึกของผม กำลังเปลี่ยนไป และผมก็ค่อนข้างแน่ใจนะ ว่าผมอะ ชอบเธอ ตอนนี้เราสองคนก็เข้ามหาลัยแล้ว เราก็ยังสนิทอยู่เหมือนเดิม ตอนนี้ผมโตขึ้นแล้ว ผมคิดว่าผมอะจะบอกชอบเธอ คิดมานานแล้วแหละ แต่อย่าพึ่งดีกว่า เราอยู่ด้วยกันอีกนาน ผมก็แอบเอาช็อกโกแลตให้เธอนะ โดยที่เธออะไม่รู้ตัว แล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แต่ผมว่าเธอก็น่าจะรู้แหละว่าผมมาเป็นคนให้ เอาไว้พรุ่งนี้แล้วกัน ผมจะเอาช็อกโกแลตอะไปให้เธอด้วยตัวเอง พร้อมกับบอก บอกรักเธอ พอวันนี้มาถึง ผมก็ไม่กล้าพูด ไม่กล้าให้ของเธอกับมืออยู่ดี ทำไมผมถึงเป็นคนแบบนี้นะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ผมอะยังมีเวลาอีกนาน พรุ่งนี้แหละของจริง ผมจะไปบอกรักเธอ วันนั้น ผมเดินไปหาเธอ พร้อมกับช็อกโกแลตในมือ ผมยื่นมันให้กับเธอ แต่พอเธอถามนะว่าของใครอ่ะ ผมกลับไม่กล้าบอก ไม่กล้าบอกว่าเป็นของผมเอง ได้แต่ทำเฉยๆนอกเรื่องไป ผมนี่มันบ้าจริงๆเลย และแล้ววันนี้ก็มาถึง วันที่ผมจะบอกรักเธอ ผมตามหาเธอมาทั้งวัน และสุดท้ายก็เจอเธอ ไม่คิดเลยว่ามันจะตื่นเต้นขนาดนี้ ผมช้าไป มันคงไม่มีวันพรุ่งนี้ ให้ผมบอกรักเธออีกแล้ว ถ้าผมรู้ ผมคงไม่รอวันพรุ่งนี้